วันที่ ห้า ธันวาคมนั้นเป็นเป็นวันสำคัญของชาติไทยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ท่านสจหนูนะครับได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์และความสำคัญของ กิจกรรมวันนี้ไปแล้วนะครับ ต้องเรียนให้ท่านผู้มีเกียรติที่ร่วมกิจกรรมทราบนะครับว่าต้นไม้ชุดนี้นะครับที่เกาะกลางเอกชัยนั้นเราเริ่มปลูกกันเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่งตอนนั้นรัฐบาลมีแนวคิดที่จะให้ปลูกต้นไม้สีเหลืองเพื่อน้อมระลึกถึงพระพระองค์ท่านนะครับในตอนนั้นเราก็ร่วมมือกันระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครนะครับเทศบาลนครสมุทรสาครเทศบาลนาดีอบตโคกขามและก็แขวงทางหลวงนะครับปรึกษาหารือกันว่าเราจะปลูกต้นไม้อะไรนะครับที่จะน้อมระลึกนึกถึงพระองค์อย่างต่อเนื่อง เราก็เลยได้ข้อสรุปว่าต้นเหลืองปรีดียาธรนั้นเป็นต้นไม้ที่ เหมาะกับการปลูกตรงเกาะกลาง